พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ภาราหะเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระหนัก ภาราหะโรจะปุคโล แต่บุคคลก็ยึดถือภาระไว้ ภาราดานังดุขังโลเก การยึดถือภาระ อันหนักเป็นทุกข์ในโลก ภารานิเคปนังสุขัง การการปล่อยวางภาระเสียได้เป็นความสุข นิกขีปิตวาครุงพลัง ครั้นปล่อยวางภาระอย่างหนักได้แล้ว อัญญังภารังอนาดิยะ ไม่ยึดถือซึ่งภาระอย่างอื่นไว้ สมุรังตันหังอบุยหะ เป็นผู้รื้อถอนตัณหากับทั้งมูลรากเสียได้ นิชชาโตปรินิพพุโตติ เป็นผู้ หมดอยากดับเพลิงกิเลสและกองทุกข์ ได้โดยสิ้นเชิงดังนี้ อัน ขันธ์ทั้งห้านี้ พระบรมศาสดา ทรงตรัสว่าเป็นภาระอันหนักมาก ลองวินิจฉัยกันดู ว่าเราจะรู้สึกอย่างที่พระองค์เจ้าทรงตรัสไว้หรือไม่ หรือว่าขันธ์ห้านี้เป็นของเบา เป็นของอำนวยความสุขให้ตลอดไป อย่างนั้นหรือ อันนี้เป็นหน้าที่ของทุกคนจะต้องพิจารณา ดูให้รู้ให้เห็น ถ้าพิจารณาตามความเป็นมาของขันธ์ห้าแล้ว รู้สึกว่ามันเป็นภาระอันหนัก เริ่มตั้งแต่มาปฏิสนธิอยู่ในท้องของมารดา มารดาก็ รับภาระอันหนัก หน่วงอยู่มาตลอด ต้องระมัดระวังไม่ให้กระทบกระเทือน ไอ้ ลูกที่อยู่ในท้อง ก็นับว่าอยู่ในที่คับแคบอึดอัด ก็นับว่าเป็นภาระอันหนึ่ง ที่จะต้อง ดิ้นรนอยู่ในท้องของมารดาถึงเก้าเดือน คลอดออกมาแล้ว ก็เป็นภาระอันหนักของมารดาบิดา พี่สาวพี่ชายจะต้องช่วยประคบประงม ช่วยเลี้ยงดู เพราะช่วยตัวเองไม่ได้ มันก็เป็นอย่างนี้แหละอันภาระของขันธ์ห้าอันนี้นะ เพราะมันเนื่องอยู่ด้วยปัจจัยสี่ เมื่อมารดาบิดาเลี้ยง ให้เจริญวัยใหญ่โตมา แล้วอย่างนี้ก็ เอา ต้องมาแบกภาระ ในการครองเรือน สำหรับผู้ ยินดีในกามคุณ ต้องมาขวนขวายต้องทำการทำงาน ต้องแสวงหาอาหารมาเลี้ยงกัน ต้องแสวงหาผ้านุ่งผ้าห่มมา นุ่งห่มกัน ต้องแสวงหาเงินทองมาสร้างที่อยู่ที่อาศัย ต้อง เก็บเงินเก็บทองไว้ เมื่อเวลาเจ็บไข้ไม่สบาย ก็จะต้องไปจ้างหมอรักษา คนไม่มีเงินก็ ไปรักษาแบบอนาถาเขาก็ รักษาไปตามมีตามได้ ไม่ได้เอาใจใส่เป็นพิเศษ ภาระอันสำคัญ ก็คือการกิน ไม่ได้กินวันหนึ่งก็อยู่ไม่ได้ ต้องเดือดร้อน ต้องหามากินกันทุกวันทุกวัน ไอ้ผู้ครองเรือนยิ่งกินหลาย เช้าแล้วก็กลางวันแล้วก็เย็น บางทีก็สามสี่ครั้งนู่นวันหนึ่งวันหนึ่ง กินข้าวแล้วอาหารแล้วก็ยังไม่พอ บางคน ก็สูบบุหรี่เคี้ยวหมากดื่มเหล้า เข้าไปอีก วันนี้เมื่อมีการบริโภคหลายอย่างเข้าไป ภาระของการหาเงินหาทองมันก็ ยิ่งหนักหน่วงเข้าไปเรื่อยๆของโมนี่ไม่มีเงินทองมันจะไปได้มาไงอ่ะไม่มีทางได้เลย ต้องมีเงินทองไปแลกเปลี่ยนเอา เอาใกล้เข้ามาอีก การมารักษาปรนเปรออัตภาพร่างกายอันนี้ ต้องอาบน้ำขัดไคลทุกวันทุกวัน ถ้าไม่อาบน้ำชำระขัดไคลแล้วก็ไม่ไหว ส่งกลิ่นเหม็นคุ้งไปทั่ว อย่างนี้ ลองลองพิจารณาดูที่เรื่องภาระของขันธ์อันนี้ เวลาเจ็บไข้ไม่สบายลงอย่างนี้ เอาช่วยตัวเองก็ไม่ได้ต้องเป็นภาระของคนอื่น ช่วยยกช่วยอุ้มช่วยประคับประคอง บางทีก็ถึงกับว่าป้อนข้าวป้อนน้ำให้ ชำระ สิ่งปฏิกูลต่างๆให้นู่น อันภาระไม่ใช่แต่ตัวเองเท่านั้นยังเป็นภาระของคนอื่นอีกด้วย เอาใกล้เข้ามาทางจิตใจวะนี่ จิตใจนี่ก็มาแบกเอากิเลสไว้หนักตึง แบกเอาความอยากความหิวความ โลภโกรธหลงอะไรต่ออะไรหนักตึงอยู่ในหัวใจ ทำไมใจเรามันถึงหนักหน่วงเอานักหนา มันหนักที่ตัวเองมัน สร้างกิเลสหอบเอากิเลสไว้ ไม่ปล่อยไม่วางมัน มันก็หนักหน่วงนะ นะ ไม่เป็นอันอยู่ นั่งก็ไม่เป็นสุขนอนก็ไม่เป็นสุข ไปที่ไหนก็มีแต่อยากมีแต่หิวอยู่ในใจ มีแต่อยากได้อะไรต่ออะไรไม่มีสิ้นสุดลงได้ อันนี้เป็นภาระหนักของดวงจิต จิตนั้นหนักหน่วงอยู่ด้วยกิเลสบัดนี้ กิเลสมันทวงเอา ทีนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า นิกขิปิตวาคารุงภารังอัญญังภารังอนาดิยะนั่นนะ เมื่อปรงภาระ คือขันธ์ทั้งห้านี้ลงแล้ว แล้วก็ไม่ไม่ยึดถือเอาภาระอย่างอื่นเข้าไว้ สมูลังตันหังอบุยหะ เป็นผู้รื้อ ตัณหากับทั้งมูลรากเสียได้ นี่ตกเป็นนั้นได้ความว่า อันตัณหาอุปาทานมันจะเกิดมีขึ้นได้ ก็เพราะอาศัยจิตใจมายึดมั่นอยู่ในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนนี่เอง ก็เมื่อปลงภาระอันหนักคือปลงวางขันธ์ทั้งห้านี้แล้ว ก็ไม่ไปยึดถือเอาภาระอย่างอื่นอีกภายนอกนู่น ไม่ได้สำคัญว่าวัตถุภายนอกนั้นเป็นตัวตนของเรา เช่นเงินทองแก้วแหวนอะไรต่ออะไร โมนี่ ก็ไม่ยึดไม่ถือว่าเป็นของเราของเขา เป็นแต่เพียงอาศัยใช้สอยไปชั่วระยะหนึ่งเท่านั้น ถ้าหากว่าผู้ใด มากระทำอุบายแยบคายในใจอย่างนี้ ได้นั่นก็ชื่อว่าเป็นผู้ปลงภาระอันหนักลงไปเรื่อยๆ อันการปลงภาระอันหนักนี่บาง คนสำหรับผู้ครองเรือนก็อาจ จะปฏิเสธ อ้าวการครองเรือนน่ะมันจะไปปลงภาระอันหนักนี้ได้อย่างไร ถ้าเป็นนักบวชก็ชั่วน้อยตัวคนเดียว อาจจะเห็นไปอย่างนั้นก็ได้ แท้ที่จริงแล้ว การปรงภาระอันหนักนี่เป็นหน้าที่ของทุกคนจะเป็นเพศไหนภูมิไหน วัยไหนก็ตาม ไม่ควรที่จะเข้าใจไปอย่างนั้น คำว่าปรงภาระอันหนักนี่ เมื่อบุคคลมาพิจารณาเห็นว่า ธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าอันนี้นะเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนจริงจังอะไรแล้วอย่างนี้ ก็อย่าไปทำบาปสิ นั่นแหละ อย่าไปใช้ขันธ์ห้านี่ทำบาป อย่าไปใช้ขันธ์ห้านี่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม กล่าวมุสาวาทดื่มสุราเมรัยเครื่องดองของเมา ของเสพติดให้โทษต่างๆหมดนี้ ให้เว้นจากกรรมมันชั่วทั้งหลายเหล่านี้นะ ก็จะไม่ได้แบกภาระของขันธ์ห้านี้ ให้หนัก ตึงไปกว่าเก่า บุคคลผู้ที่ไปใช้ขันธ์ห้า ทำบาปดังกล่าวมานี่นะ เมื่อตายไปมันจะได้ขันธ์ห้าหนักกว่านี้อีก ไปเป็นสัตว์นรกอย่างนี้ ยิ่งได้แบกขันธ์ห้านี่หนักยิ่งกว่าขันธ์ของมนุษย์นี่ไปอีก เพราะว่าบาปกรรมมันตกแต่ง มันจะไม่ไม่มีความสุขสบายได้เลย ร่างของสัตว์นรก ไหนก็น้ำร้อนลวกไหนก็ไฟเผา ตะเกียกตะกายขึ้นจากนรกไปนานิยบาลเอาค้อนตี ตกลงไปในนรก ตายแล้วเกิดไหมบาปยังไม่หมด ตามตำรากล่าวไว้นี่ ตายแล้วเกิดทันทีเลยสัตว์นรกเนี่ย ในเมื่อกรรมเวรยังไม่หมด นายนิยบาล ทำลายลงไป เพราะว่ามันจะหนีนี่ มันบึกบืนจะหนีจากนรกนะนายนิยบาลไม่ยอมให้หนี แทงเอาบ้างฟันเอาบ้าง ตีเอาบ้าง เอาตายลงไป กรรมไม่ยังไม่หมดมันก็เกิดเป็นรูปร่างขึ้นมาใหม่อีก ให้ได้ทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้นแหละในนรกนี่นะ ถ้าหากว่าไม่เป็นอย่างว่านี่พระพุทธเจ้าไม่ได้นำมาแสดงแน่นอนเลย ที่พระพุทธเจ้านำมาแสดงพระองค์เห็นแจ้งด้วยพยานอันยิ่งแล้ว สงสารสัตว์โลกทั้งหลาย ไม่อยากให้สัตว์โลกทั้งหลายไปทนทุกข์ทรมาน อยู่ในสถานที่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นจึงได้ทรงแนะนำสั่งสอน ให้ พุทธบริษัททั้งหลายได้ รู้จักว่าขันธ์ห้านี่มันเป็นภาระ เป็นภาระอย่างหนักอย่างไร ให้พิจารณาให้รู้ให้เห็นด้วยตนเอง บัดนี้เมื่อบุคคล ไม่นำขันธ์ห้านี้ไปทำบาปดังกล่าวมาแล้วนั้น มันก็ทำในสิ่งที่เป็น ประโยชน์ตนและผู้อื่นแลบัดนี้ เป็นธรรมดาคนเราจะไปอยู่เฉยๆไม่ได้หรอก มันก็ต้องมีการกระทำความดีเมื่อละความชั่วเสร็จแล้ว มันก็ต้องแสวงหาเงินทองเข้าของ เพราะว่าอัตภาพร่างกายอันนี้มันเนื่องอยู่ด้วยปัจจัยสี่ คืออาหารการบริโภคหนึ่งผ้านุ่งผ้าห่มหนึ่ง ที่อยู่ที่อาศัยหนึ่ง อยู่ยาแก้โรคภัยไข้เจ็บหนึ่ง ขันธ์ทั้งห้านี่ต้องอาศัยปัจจัยสี่นี้จึงอยู่ได้ ถ้าปราศจากปัจจัยทั้งสี่นี้แล้วขันธ์ห้านี่ก็อยู่ไม่ได้เลย ดังนั้นแหละ พระศาสดาทรงสอนให้แสวงหา ปัจจัยทั้งสี่มาบำรุงขันธ์ห้านี้แต่โดยทางที่ชอบ ทางที่มันเป็นบาปห้าอย่างนั้นอย่าไปแสวงหามัน แม้มันจะได้ทรัพย์สินเงินทองมาก็ไม่เอา สำหรับผู้ที่ เห็นขันธ์ห้าอันดังกล่าวมาแล้วนั้นเป็นภาระอันหนักแก่ตัวเองมากแล้ว ก็พยายามนะ พยายามใช้ขันธ์ห้านี้ทำแต่สิ่งที่ไม่เป็นบาปเป็นโทษ ตั้งใจฝึกใจของตนนี้ให้ มันละอายต่อความชั่วให้กลัวต่อผลแห่งกรรมชั่วมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ ตั้งหิริโอตตัปปธรรมไว้ในใจอย่างนี้เสมอเสมอไปแล้ว ก็เมื่อมันบุคคลไม่ทำชั่วทั้งห้าอย่างนั้นได้แล้วก็ มันก็ไม่มีที่จะไปทำชั่วอย่างอื่นไม่มีนั่นเนี่ย มันก็ทำความดีเรื่อยไป เช่นนี้แล้วบุคคลผู้นั้นละโลกนี้ไปแล้ว ก็จะได้ขันธ์อันประณีต เบากว่านี้ ไม่หนักนั่นแหละ บุญกุศลก็ตกแต่งให้ได้รูปร่าง ได้ขันธ์ห้าอันประณีตบรรจงสวยสดงดงาม ที่ท่านกล่าวว่ารูปร่างของเทวบุตรเทวดา นั่น จะไปไหนก็ไม่ต้องเดินไปเหมือนอย่างมนุษย์ลอยไปเลย พอนึกว่าจะไปไหนแล้วตัวก็ลอยไปทันที เนี่ยมันเบาเนี่ยขันธ์ห้าของเพื่อนมันเบา มันไม่มีบาป มีแต่บุญกุศลตกแต่งให้ เพราะฉะนั้นมันจึงเบาเหมือนปุยนุ่นนี่ ก็ ไม่ว่า ผู้ใดจะอยู่ในเพศไหนก็ตาม มันก็จะต้องพยายาม ปลงภาระของขันธ์ห้านี่ให้ จากหนักให้เป็นเบา เหมือนกันหมดเลย แม้เป็นพระภิกษุสามเณรเป็นชีเป็นขาวอะไรก็ช่าง ก็ต้องเพียรพยายาม ละตัณหาความทะเยอทะยานอยากในใจนี่ ให้มันเบาบางลงไป ละอุปาทานความยึดมั่นในขันธ์ห้านี่ให้มันเบาลง อย่าอย่าไปยึดมั่นขันธ์ห้าใช้ขันธ์ห้านี้ไปทำบาป ล่วงธรรมล่วงวินัย ตามเพศตามภูมิของตน ผู้ใด ตั้งอยู่ในภูมิไหน ภูมิของภิกษุก็ต้อง รักษา สิกขาบทวินัยน้อยใหญ่ที่พระเจ้าทรงบัญญัติห้ามไว้นั้น ไม่ล่วงไม่เกิน ภูมิของสามเณร ผู้บวชเป็นสามเณรก็ต้อง รักษาสิกขาบทสิบข้อนั้นไว้ให้มันบริสุทธิ์ด้วยดี อย่าไปเจตนาล่วงเด็ดขาด นอกจากศีลสิกขาบทสิบข้อนั้นแล้วก็ยังมีเสขิยวัตร อีกเจ็ดสิบห้าข้อ ที่สามเณรจะต้องปฏิบัติตามเช่นเดียวกันกับพระภิกษุ เสขิยวัตรเจ็ดสิบห้าข้อนี่นะ จะต้องเหมือนกัน เป็นอย่างนั้น สำหรับเป็น ชีเป็นพระขาว ก็ต้องรักษาศีลแปดให้บริสุทธิ์ ไม่ยอมล่วง เด็ดขาดไปเลย แล้วก็แสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อย่างเต็มที่ไม่ล่วงเกินไม่ ประมาทในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ด่าไม่ว่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นคฤหัสถ์ผู้ครองเรือน ก็ต้อง รักษาศีลห้านี่ให้บริสุทธิ์ เมื่อรักษาศีลห้านี่ไปแล้วขันธ์ห้านี่มันจะ มันจะไม่ ตั้งมั่นอยู่ได้ก็ก็แล้วแต่มัน สำหรับผู้ที่มาเห็น ว่าขันธ์ห้าอันเป็นมนุษย์เนี่ยมันเป็นภาระอันหนักมาก ปรารถนาอยากพ้นจากขันธ์ห้าอันเป็นมนุษย์นี้ ก็อย่าไปใช้ขันธ์ห้านี้ไปทำบาป ทำแต่ สิ่งที่ไม่เป็นบาปเป็นโทษ ทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่น เข้าไปอย่างนี้นะ มันก็จะได้พ้นจากขันธ์ห้าอันเป็นมนุษย์นี้ไป แล้วไปได้ขันธ์ห้าอันเป็นของเทวดาดังกล่าวมานั้น เนี่ยขันธ์ห้านี่มันก็ละเอียดประณีต ขึ้นไปด้วยอำนาจแห่งบุญกรรมตกแต่งให้ ถ้าเป็นขันธ์ของพรหมอย่างนี้พยิ่งละเอียดประณีตเข้าไปกว่านี้อีก อย่างนี้แหละ บุญกุศลตกแต่งให้นะบุญนี่มันก็เป็นขั้นขั้นไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอย่าพากันไป นิ่งนอนใจว่า ไอเราทำความดีมาขนาดนี้เอาแล้วพอแล้ว อย่างนี้นี่ไม่ควรที่จะพอใจอย่างนั้น ต้องพยายามขยับไปเรื่อยๆ ให้มันก้าวหน้าไปเรื่อยไม่ว่าคฤหัสถ์ไม่ว่านักบวช ก็ให้ตั้งความหวังไว้ในใจอย่างนี้เสมอไป ว่าเราจะพยายาม ทำความดีตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ให้ยิ่งขึ้นไปโดยลำดับเลย เราจะไม่ถอยหลังเป็นเด็ดขาด ตั้งปณิธานไว้ในใจอย่างนี้ทุกคน บางคนก็อาจจะว่าอ้าวถ้าตั้งลงไว้แล้วมันเป็นไปไม่ได้แล้วมันจะไม่เป็นบาปหรือ บางคนก็อาจจะคิดอย่างนั้น ไม่เป็น เมื่อเราตั้งใจลงไว้แล้วอย่างนี้เราก็พยายามทำไปสิ ก็อย่าประมาท อธิษฐานบารมีนะความตั้งใจมั่นลงไปต่อ การกระทำความดีด้วยกายวาจาใจ เมื่อมีอธิษฐานในใจลงไปอย่างใดแล้วมันก็เอาใจใส่เป็น เป็นพิเศษ อย่างนี้แหละ ยกตัวอย่างเช่นว่า เอาเราจะรักษาศีลนี่ให้มันบริสุทธิ์อย่างนี้นะ เราจะไม่ยอมปล่อยให้ตนนั้นมีศีลด่างพร้อยขาดไป พอได้อธิษฐานในใจไว้อย่างนี้แล้วมันก็เอาใจใส่ ต่อการรักษาศีลนั้นเป็นพิเศษเลย มีสติสัมปชัญญะ เดินยืนนั่งนอนกินดื่มพูดจา ทำการงานอะไรเข้าสังคมไหนๆก็ระมัดระวังความประพฤติไม่ให้มัน ล่วงศีล ไม่ให้มันเผลอไปล่วงศีล ไม่ให้ศีลมันขาดมันด่างพร้อย นี่จึงเรียกว่าเป็นผู้ตั้งใจรักษาศีลจริงๆอันนี้ไม่ว่านักบวชไม่ว่าคฤหัสถ์ การที่บุคคลจะมีศีลบริสุทธิ์ได้ ก็เพราะตั้งใจรักษาอย่างว่านี่นะ ถ้าไม่ตั้งใจรักษาแล้วไม่ไม่แล้ว ไม่บริสุทธิ์หรอก มันต้องเผลอแล้วก็ เมื่อเผลอแล้วก็ล่วงนะล่วงแล้วก็เศร้าหมองไปขาดไปอย่างนี้ อยู่บ่อยๆทีเดียวล่ะ ดังนั้นนะการที่ รักษาศีลมันจะบริสุทธิ์ได้ ก็เพราะต่าง คนต่างก็พิจารณาเห็นคุณของศีล นี่ว่าเป็นของประเสริฐมาก ถ้าหากว่าตนได้ศีลนี่ประดับกายวาจาใจ อยู่เสมอเสมอไปแล้วนั้น ได้ชื่อว่าเป็นเป็นอันว่าได้เครื่องประดับอันอันวิเศษ ยิ่งกว่าแก้วแหวน อืม เครื่องประดับอันสำเร็จแล้วด้วยทองคำธรรมชาติ อะไรต่ออะไรหมดนั้นที่มาประดับประดาในร่างกายของมนุษย์นี่ ราคาตั้งหมื่นตั้งแสนก็มี ยังสู้ศีลไม่ได้ บุคคลมีศีลประดับกายวาจาใจ ของตนนี่สง่างามกว่านั้นอีก จะไปที่ไหนจะเข้าสังคมใดๆก็ไม่มีใครเข้ารังเกียจ เพราะผู้มีศีลนี่จะต้องฝึก กิริยากายอ่อนโยน ต่อสังคม ฝึกกิริยาวาจาคำพูดคำจาอะไร ก็ต้องอ่อนโยน ต้องนิ่มนวลต้องมีเหตุมีผลการพูด เรียกว่าพูดแบบมีศิลปะ เมื่อเป็นเช่นนี้แหละสังคมก็ไม่รังเกียจคนผู้นั้นนะ เพราะว่าเป็นผู้มีศีลสังวรนะ แม้ว่าใครจะกระทบกระทั่งมา ยั่วให้โกรธให้ใช้วาจาหยาบโลนต่างๆก็ไม่ไม่เอา เออ มีสติห้ามจิตได้ ไม่ให้จิตมันหงุดหงิดผุนผันขึ้นมา กล่าววาจาหยาบคายต่างๆออกไป นี่เรียกว่าผู้มีศีลสังวรนะ บางคนน่ะมีศีลแต่เวลาไม่มีเหตุมากระทบ การแสดงกิริยากายในอ่อนโยนดีเวลาที่ไม่มีเรื่องกระทบกระทั่ง การพูดจาอะไรก็อ่อนโยนนิ่มนวลเวลาไม่มีใครมายุแย่ ท่านพอมีผู้มากระทบกระทั่งเข้าไปแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว อาการกายวาจาไปแล้ว หยาบโลนไปต่างๆนานาแล้ว เช่นนี้ไม่จัดว่าเป็นผู้มีศีลสังวร ขอให้พึงเข้าใจ ศีลก็ย่อมด่างพร้อยเศร้าหมองไปอยู่เรื่อยแหละเป็นแบบนั้นนะ เราต้องอดต้องทนสิ ก็ยังว่าความชั่วจะไปชอบกับมันทำไม การที่เราไม่หวั่นไหวไปตามนั่นแหละชื่อว่าไม่ชอบกับความชั่ว การที่ปล่อยใจให้หวั่นไหวหรืออาการกายวาจาหวั่นไหวไปตาม นั่นชื่อว่าเป็นผู้ชอบกับความชั่วนั่นนะ ต้องให้เตือนตนอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าไม่ชอบความชั่วนะ อืม ชอบแหละมันถึงได้ยึดเอามาไว้ แล้วถึงได้แสดงความชั่วนั้นออกไป ตอบโต้กับคนอื่นต่อไป นี่ ถ้าไม่ชอบแล้วอย่างนี้ไม่ยึดถือเอาเลย ใครจะด่าจะว่าไงก็นั่งฟังเฉยๆนี่ ไม่ต้องตอบมัน ไม่เอา ไอ้คำด่าว่าของคนอื่นเราก็ไม่ยึดถือเอา แล้วเราก็ไม่ตอบโต้ ผู้ใดทำได้อย่างนี้นะผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้มีศีลสังวร เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ได้ทีเดียวเลย เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นให้พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจ สำรวมระวังตนไปด้วยดี อันนี้แหละเกิดมามีขันธ์ห้าอันนี้แหละมันเป็นภาระอันหนักอย่างนี้ พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้เราพิจารณา ให้มันเห็นว่าเป็นภาระอันหนักมาก เมื่อเห็นว่าเป็นภาระอันหนักแล้วเราจะได้เบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายแล้วมันก็คลายความยึดความถือ ไม่ใช้ขันธ์ห้านี้ทำบาป ดังกล่าวมาแล้วนั่นแหละ แล้วก็ไม่ยินดีในเวลาขันธ์ห้านี่มัน เป็นปกติมันมีกำลังแข็งแรง ดีแล้วก็ไม่ยินร้ายไม่เสียใจไม่เศร้าโศกในเวลาขันธ์ห้านี่มันถึงความวิบัติ แปรผันไป นี่จึงเรียกว่าเป็นผู้พยายามปลงขันธ์ห้าวางขันธ์ห้า ถ้ายังไปแสดงความดีใจเสียใจกับขันธ์ห้า ที่มันเจริญขึ้นและเสื่อมลง อยู่อย่างนี้นี่ ได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ได้ปลงขันธ์ห้าวางขันธ์ห้าแล้ว ยึดขันธ์ห้าไว้เต็มตัวเลยทีเดียวอ่าไปอย่างนั้น ก็จะต้อง เป็นภาระอันหนัก ในหัวใจอยู่อย่างนั้นเรื่อยไป จะต้องได้ประสบกับความทุกข์ความเดือดร้อนใจมายึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนอย่างนี้ ใคร ว่าอะไรหน่อยหนึ่งก็ไม่ได้ สำคัญว่าเขาว่าเราเขาเหยียดหยามดูหมิ่นเรา เขาข่มเหงเรา อ่านี่แหละแล้วมันก็ตอบโต้กันไปแบบนี้นะเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ความสำคัญว่าเขาด่าเราเขาว่าเรานี่ กิเลสตัวนี้ไม่ใช่ย่อยนะอย่าไปประมาทนะ ต้องค้นดูให้เห็นตัวมัน เมื่อเห็นตัวมันแล้วทำลายมันเสีย อย่าให้มันมาเสนอหน้าต่อ เราต้องทำลายมันให้มันย่อยยับไปเลย อันนี้แหละนับว่า ขันธ์ห้านี่มีภาระอันหนักมาก แต่เมื่อรวมใจความลงแล้ว ก็เรียกว่ามันเป็นหนักที่ใจนั่นต่างหาก เมื่อใจไม่รู้จักปลงไม่รู้จักวางแล้วก็หนักใจดวงเดียวนั่นแหละ ขันธ์ห้าหรือว่าร่างกายนี่ มันไม่ว่ามันหนักมันหน่วงอะไรหรอก เพราะมันมันไม่ ไม่ได้ได้รับรู้อะไรทั้งหมดถ้าหากว่าไม่มีจิตดวงนี้ครองแล้วมันก็ไม่มีความหมายอะไรเลย การที่มันจะเป็นของหนักอยู่นี่ก็เพราะมันมีจิตดวงนี้ครองอยู่ต่างหาก มีจิตดวงนี้อาศัยอยู่ ดังนั้นแหละภาระทั้งหมดจึงว่ามารวมอยู่ที่จิตดวงเดียวนี้ เมื่อใช้ปัญญาสอนจิตนี้ให้มองเห็นขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ตัวตนเราเขา ด้วยปัญญาอันแจ่มแจ้งแล้วนี่ แน่นอนแหละมันก็เบาใจเลย มันก็เบา ใครสรรเสริญนินทามาก็ไม่เสียใจดีใจ ไม่เศร้าโศกไม่โกรธไม่เกลียด มีจิตเป็นกลางวางใจเป็นหนึ่งอยู่ได้ อันนี้แหละชื่อว่าบุคคลผู้ปลงภาระอันหนัก แล้วไม่ยึดถือเอาภาระอย่างอื่นมาไว้ ก็จะทำให้ตัณหาอาสวะกิเลสน้อยเบาบางไปจากจิตใจ ดังแสดงมา ขอยุติลงเพียงเท่านี้